สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ 7 กันยายน 2568 ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องเราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจ 9 คู่มาฝากแฟนฟุตบอลนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับรวมไปถึงศึกวอลถ้วยญี่ปุ่นลูแวงคัพนะครับมาฝากทุกท่านนะครับก่อนอื่นหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยลงโต๊ะให้ความในบิลเดียวครับเราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปออกสตาร์ทกันที่ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นเกมระหว่างลิทัวเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์แข่งขันเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีครับโดยก่อนเกมนะครับลิทัวเนียเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 4 ของกลุ่ม G นะครับลงเล่นไป 4 นัดมีแค่ 3 แต้มนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับลงเล่นไป 3 นัดมีอยู่ 7 แต้มไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของลิทัวเนียผลงาน 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดพวกเขาก็เสมอกับมอลต้ามา 1-1 ครับส่วนฝั่งของเนเธอร์แลนด์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับโปแลนด์มา 1-1 ส่วนสถิติเจอกัน 5 นัดหลังสุดเดี๋ยวทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นลิทัวเนียวันนี้จะไม่มีเอ็ดกาลาส อุตครุสนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมล่าสุดนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับแต่ก็น่าจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งส่วนการจัดทัพลิทัวเนียก็จะมีกาคลาสเซอร์เกดัสนะครับที่จะคอยปั้นเกมรุกกับอาตูโอซินิคอฟโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างกีติสพอลูกัสนะครับคอยไล่ล่าตะข่ายในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนฝั่งของเนเธอร์แลนด์ก็จะขนทัพใหญ่ลงสนามเลยนะครับก็อาจจะมีการปรับทัพเล็กๆน้อยๆบางตำแหน่งเท่านั้นนะครับโดยแนวรับก็มีเฟอร์กิลฟันไดยืนเป็นนายใหญ่คอยสั่งการในแนวรับนะครับกองกลางก็เป็นไลอันคราเฟนแบกแล้วก็ทิยานี่ไรเดอร์รวมไปถึงแฟรงกี้เดยองเหมือนเดิมครับส่วน3ตัวรุกก็เป็นซาบี้ไซมอนรวมไปถึงโกดี้กัปโปกองหน้าวันนี้ปรับมาใช้วอลส์เวคฮอร์ดนะครับกองหน้าตัวเก่ายืนเป็นหัวหอกตัวเป้านั่นเองครับก่อนเกมเนเธอร์แลนด์บุกมาต่ออยู่2ลูกครึ่งนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มของเนเธอร์แลนด์แผ่วๆลงไปนะครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดเนี่ยที่พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับโปแลนด์ไป1-1แต่อย่างไรก็ตามครับมาเยือนลิทัวเนียศักยภาพพวกเขาเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพวกเขาก็ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบเร่งเครื่องกับทีมที่ต้องบอกว่ามาตรฐานต่ำกว่าพวกเขาเนี่ยมันจะลำบากนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะกลับมาเน้นอีกครั้งถ้าบรรดาตัวรุกของพวกเขาไม่ใช้โอกาสเพลิงจนเกินไปวันนี้พวกเขาจะเอาชนะแล้วก็ถล่มลิทัวเนียไปแบบไม่ยากเย็นครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์ชนะ 4-1 พร้อมกับสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างตุรกีเจอสเปนแข่งกันเวลา 01:45 นาทีครับโดยเกมนี้เป็นเกมของกลุ่ม E นะครับโดยตุรกีเจ้าบ้านลงเล่นไป1เกมเก็บชนะได้ ตามเป้าหมายนะครับส่วนสเปนก็ออกสตาร์ทในรายการนี้ไป1เกมเช่นเดียวกันก็คือเกมล่าสุดก็เก็บ3แต้มได้เช่นเดียวกันครับไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดนะครับตุรกีผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับชนะไป4แพ้เกมเดียวนะครับล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะจอร์เจียมา 3-2 ส่วนฝั่งของสเปนนะครับฟอร์มสวยหรูมากก็มี แพ้เกมเดียวนะครับก็คือการแพ้จุดโทษให้กับโปรตุเกสในรอบชิงชนะเลิศในศึกวอลเนชั่นลีกนะครับส่วนที่เหลือก็เก็บชนะได้2ครั้งแล้วก็เสมอ2ครั้งนะครับเกมล่าสุดก็เอาชนะ คู่ต่อสู้ อย่างบัลแกเรียมาสบายเท้าครับ3-0สถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นสเปนที่ชนะไปได้4ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งเกมล่าสุดสเปนชนะไป 3-0 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของตุรกีภายใต้การนำทีมของวิเซนโซมอนเตลล่านะครับกุนซือเลือดอิตาเลียนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นจากเกมที่ผ่านมาก็น่าจะยึดผู้เล่นตัวหลักชุดเดิมๆนะครับส่วนสเปนของหลุยส์เดลาฟอนเต้ต้องรอเช็คความฟิตของลามินยาเมาปีกตัวจี๊ดนะครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกจากเกมล่าสุดด้วยนะครับแต่คาดว่า ถ้ารามินยาเมาลงสนามไม่ได้ก็ยังมีตัวทดแทนอยู่นะครับส่วนการจัดทัพของตุรกีเนี่ยก็จะมีฮาคานชันฮาโนกลูนะครับกองกลางจากอินเตอร์มิลานเนี่ยคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับส่วนตัวรุกก็จะเป็น อาดากูแลนะครับจากเรอัลมาดริดแล้วก็เคนานยูดิชจากยูเวนตุสนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เคเลมอักเตอร์โคกลูนะครับที่เพิ่งยิงประตูในเกมล่าสุดนะครับก็จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านั่นเองส่วนสเปนเนี่ยก็จะมีมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เปรดี้คุมแดนกลางเหมือนเดิมนะครับส่วน3ตัวรุกเดี๋ยวก็น่าจะใช้นิโกวิลเลียม มิเกลโอยาซาบาลรวมไปถึงดานิโอโมนะครับที่จะลงสนามแทนลามีนยามาลกรณีที่สภาพร่างกายไม่ฟิตนะครับก่อนเกมสเปนบุกมาต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมยังมองว่าในเรื่องของนักเตะของสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าตุรกีอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็ดู เป็นสิ่งที่สเปนเหนือกว่าตุรกีก็คือในเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ทีมเวิร์กนะครับที่ค่อนข้าง เล่นได้อย่างหลากหลายแล้วก็อันตรายเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนักเตะในทีมเนี่ยสามารถทดแทนกันได้หมดเลยนะครับประกอบกับตุรกีเองแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังจะยอดเยี่ยมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเกมรับของพวกเขามักจะเสียประตูง่ายๆนะครับดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้เกมรับของตุรกียังมีรอยรั่วอยู่แล้วก็สเปนเกมบุกจัดจ้านจริงๆน่าจะบุกมาเอาชนะตุรกีได้ถึงถิ่น2-1ให้เลือกเชียร์สเปนพร้อมกับสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่าง เบลเยียมนะครับเจอกับคาซัคสถานนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับไปดูผลงานของทีม เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับเบลเยียม เป็นทีมอันดับ3ของกลุ่ม J นะครับลงเล่นไป3นัดมีอยู่7แต้มเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งของคาซัคสถานอยู่อันดับ4ครับลงเล่นไป4นัดมีอยู่3แต้มนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของเบลเยียมผลงาน5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวนะครับ4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครชนะ3แล้วก็เสมอ1นัดนะครับเกมล่าสุดก็ถล่มเอาชนะ ลิกเคนสไตน์มา6-0นะครับส่วนฝั่งของคาซัคสถานผลงาน5เกมหลังสุดชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไป4นัดนะครับล่าสุดก็แพ้เวลไป1-0สถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นเบลเยียมชนะไป4ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งนะครับเกมล่าสุดเบลเยียมชนะไป2-0ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของ เบลเยียมเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับเพราะว่าขุมกำลังตัวหลักๆที่ยังอยู่กันครบแล้วก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มนะครับโดยเบลเยียมเนี่ยก็จะมียูริเตลมันนะครับกองกลางจากแอสตันวิลล่าเดี๋ยวคอยประสานงานกับฮานวานฮันเคนนะครับที่จะคอยขับเคลื่อนเกมเพื่อสนับสนุนบรรดาตัวรุก playmaker อย่างมาริกโฟโฟนาเควินเดบลอยรวมไปถึงเจเรมี่ดอกลูนะครับส่วนกองหน้าวันนี้ก็น่าจะยังคงใช้งานของโลอิสโอเปนด้านะครับดาวยิงจากอาบาไลซิกส์คอยไล่ล่าตะข่ายครับส่วนฝั่งของคาซัคสถานเองก็ไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนทัพใดๆนะครับก็น่าจะยึดผู้เล่นตัวหลักๆชุดเดิมๆก็มีโรมาซานโอลาซอฟนะครับรวมไปถึงการิมซานเคนเซเบกรวมไปถึงมีตัวสนับสนุนอย่างดัสซันซัตปาเอฟนะครับที่จะคอยเป็น ตัวปั้นเกมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้แม็กซิมโซโมโรดอฟนะครับกองหน้าตัวเป้าคอยไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมเบลเยียมต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าเบลเยียมศักยภาพเหนือกว่าแล้วก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่เคยเป็นจุดแข็งของพวกเขาเนี่ยก็กลับมาเข้าฝักอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะ2เกมหลังสุดยิงคู่แข่งไปถึง10ประตูด้วยกันแม้ว่าคาซัคสถานจะมีการปรับเกมรับให้มีความเหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะ2เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาโดนคู่แข่งทะลวง ประตูไปแค่เกมละ1นัดเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไปดูศักยภาพทีมที่พวกเขาเจอในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีมระดับที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งหรือว่าเป็นทีมระดับเกรด C หรือเกรด D ของยุโรปเท่านั้นนะครับเมื่อมาเจอเบลเยียมที่ฟอร์มการเล่นกำลังเข้าฝักเกมรุกดุดันแล้วก็ใดๆเลยก็คือในเรื่องของเกมในบ้านของเบลเยียมค่อนข้างที่จะดุดันอีกแล้วอยู่แล้วนะครับถ้าวันนี้บรรดาตัวรุกของเบลเยียมนะครับไม่ใช้โอกาสเปลืองหรือเล่นผิดฟอร์มหรือว่าเล่นแค่ประคองจนเกินไปผมมองว่าวันนี้เบลเยียมเหนือกว่าทุกอย่างจะถล่มเอาชนะคาซัคสถานไปแบบไม่ยากเย็นครับวันนี้ให้เลือกเชียร์เบลเยียมจะถล่มเอาชนะคาซัคสถานไป 4-0 พร้อมกับมองไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างอินซีเหล็กเยอรมันเจอกับไอร์แลนด์เหนือแข่งขันเวลา 01:45 น.นะครับ โดยผลงานของอินซีเหล็กในรายการนี้เนี่ยพวกเขาลงสนามไปเกมเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งแพ้ แล้วก็ฝั่งของทีม เยือนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยลงได้เป็น1นัดเหมือนกันแล้วก็เก็บชัยชนะได้ด้วยนะครับไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับก็ไปเริ่มกันที่อินซีเหล็กเยอรมนีของยูเดนเนเกอร์มันต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มากครับ5เกมหลังสุดในชนะเกมเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้รวดมา3เกมนะครับล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับสโลวาเกียมา2-0นะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับสำหรับทางยูเลียนเนเกอร์มันแล้วก็นักเตะอินซีเหล็กนะครับส่วนฝั่งของไอร์แลนด์เหนือผลงาน5เกมหลังสุดก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2นัดนะครับล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะทางลักเซมเบิร์กมา3-1ครับไปดูในเรื่องผลงานเจอกัน5เกมหลังสุดก็ต้องบอกว่าเป็นเยอรมันที่เหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะมา5เกมรวดล่าสุดก็ชนะไป6-1นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเยอรมันก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยามามูเซล่าไคฮาวเวตเดนิสอุนดาฟมาร์คเดเดสเตเคนแล้วก็นิโก้ชรอตเตอร์เบกครับส่วนฝั่งของทางไอร์แลนด์เหนือเนี่ยไม่มีพอลสมิธนะครับที่เจ็บพักยาวอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มมาก็เป็นพวกบอดี้สเปนเซอร์เซียรอนบาร์แล้วก็ดานิเอลบาลาดนะครับที่ต้องหลุดออกจากทีมไปเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บส่วนการจัดทัพเยอรมันก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับกองกลางก็จะเป็นโจโซเคมิชนะครับที่จะประสานงานกับปาสกาลโกลสนะครับส่วน3ตัวรุกก็ยังคงเป็นคาริมอาเดเยมี่ฟอรินเวียตแล้วก็แซสกรานาบีนะครับโดยมีนิกวอเทอร์มาเดอร์กองหน้าป้ายแดงของนิวคาสเซิลยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับส่วนฝั่งของไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็จะมีพวกอาลีแม็กแกนอีธานกราวเบรดนะครับที่จะคอยดูแลเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าคู่เป็นอีซักพลายและก็เจมี่รีดนะครับก่อนเกมเยอรมันต่ออยู่2ลูกครึ่งผมยังมองว่าเยอรมันเนี่ยเสียภาพผู้เล่นปอนต่อปอนตำแหน่งต่อตำแหน่งยังเหนือกว่าไอร์แลนด์เหนืออยู่เยอะพอสมควรนะครับแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังจะ drop ลงไปแต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านทางเดียวเป้าหมายเดียวไม่มีตัวเลือกอื่นให้ทางเยอรมันเลือกนะครับพวกเขาต้องชนะให้ได้แล้วก็เล่นด้วยฟอร์มสวยหรูแล้วก็ต้องถล่มเอาชนะไอร์แลนด์เหนือให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับเพื่อเป็นการเรียกศรัทธาจากแฟนฟุตบอลในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของเกมรุกเนี่ยผมมองว่าเยอรมันเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่จังหวะสุดท้ายเนี่ยไปใช้โอกาสเปลืองเฉยๆนะครับวันนี้ถ้าปรับตรงนี้ได้พวกเขาจะเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไปแบบไม่ยากเย็นครับโดยก่อนเกมเยอรมันต่ออยู่2ลูกครึ่งให้เลือกเชียร์เยอรมันจะชนะ 3-0 พร้อมกับสกอร์ต่ำครับคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างโปแลนด์เจอกับฟินแลนด์แข่งขันเวลา 01:45 น.ครับไปดูผลงานของโปแลนด์ในรายการนี้นะครับพวกเขา ลงสนาม ไปแล้ว4เกมนะครับ มีอยู่7แต้มเท่ากับเนเธอร์แลนด์จ่าฝูงแต่ว่าแข่งมากกว่า1นัดนะครับส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับ3ครับลงเล่นไป4นัดมีอยู่7แต้มเท่ากันโดยทั้ง3ทีมทั้งเนเธอร์แลนด์โปแลนด์แล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยแต้มเท่ากันหมดเลยนะครับ7คะแนนแต่ว่า โปแลนด์กับฟินแลนด์นี่แข่งเยอะกว่าครับที่4นัดไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของโปแลนด์ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2ชนะ3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับเนเธอร์แลนด์มา1-1ส่วนฟินแลนด์ผลงาน5เกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้2นัดล่าสุดก็แพ้นอร์เวย์มา 1-0 นะครับส่วนสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝั่งของโปแลนด์ที่ชนะไปได้3ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วก็เป็นฟินแลนด์ชนะ1ครั้งครับ2-1ในเกมล่าสุดนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของโปแลนด์เนี่ยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับขุมกำลังตัวหลักๆก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่ไปเสมอกับเนเธอร์แลนด์นะครับแนวรับก็มียาคุบคิวิออรวมไปถึงทางแมตตี้แคชแล้วก็เยนเบเดเล็กนะครับส่วนกองกลางก็จะเป็นปิออเตอร์ซิลิสกี้แล้วก็เซบาสเตียนซีมันสกี้นะครับที่คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับส่วนฝั่งของฟินแลนด์นะครับก็จะมีกองกลางตัวเก่งอย่างเซนเตอรี่วานันเน่นนะครับคอยปั้นเกมกับเครนคามาล่าโดยมีกองหน้าอย่างเบนจามินคาลแมนแล้วก็ติโมปุกกี้นะครับเป็นตัวชูโรงในเกมนัดนี้ครับก่อนเกมโปแลนด์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าโปแลนด์ฟอร์มในบ้านนี่ถือว่าเชื่อขนมกินได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บอลของคู่นี้เป็นบอลสไตล์บ้านใครบ้านมันนะครับโปแลนด์ศักยภาพทีมค่อนข้างเทียนแน่นปึกเลยทีเดียวนะครับขณะที่ฟินแลนด์ก็มีเกมโต้กลับที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันแต่ถ้าวัดปอนด์ต่อปอนด์จะมองว่าโปแลนด์ยังเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับแถมได้เล่นในบ้านเชื่อว่าพวกเขาสามารถบดเอาชนะฟินแลนด์ได้ครับวันนี้ก่อนเกมโปแลนด์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์ไปที่โปแลนด์นะครับจะชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างลักเซมเบิร์กเจอสโลวาเกียนะครับแข่งขันเวลา 01:45 น.ครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของ ทีมเจ้าบ้านนะครับลักเซมเบิร์กลงเล่นเกมแรกก็ไม่สามารถเก็บชนะได้แพ้นะครับส่วนสโลวาเกียก็ฟอร์มสวยหรูครับลงเล่นเกมแรกก็เก็บชัยชนะแล้วก็เป็น3แต้มที่ยอดเยี่ยมมากเมื่อเป็นการเอาชนะดีกรีแชมป์โลกอย่างเยอรมนีแล้วก็เต็งแชมป์นะครับไปถึง 2-0 นะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของลักเซมเบิร์กชนะเกมเดียวนอกนั้นก็แพ้3แล้วก็เสมอ1นะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับไอร์แลนด์เหนือมา3-1ส่วนสโลวาเกียผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับก่อนที่จะมาปลดล็อกในเกมล่าสุดที่ชนะเยอรมันมา 2-0 ที่เหลือพวกเขาเนี่ยแพ้3แล้วก็เสมอ1นัดนะครับเกมผลงานการเจอกัน5เกมหลังสุดเป็นลักเซมเบิร์กที่ชนะไป1ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วที่เหลือ3ครั้งเป็นชัยชนะของสโลวาเกียทั้งหมดเลยนะครับล่าสุดสโลวาเกียชนะไป1-0ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นวันนี้ลักเซมเบิร์กจะไม่มีไซโคลาชนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมล่าสุดนะครับเนื่องจากโดนไล่ออกส่วนสโลวาเกียไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับส่วนการจัดทัพของทางลักเซมเบิร์กก็จะมีมาเทอัสโอเซนและก็โทมัสครูสที่จะคอยดูแลเกมในแดนกลางนะครับส่วน3กองหน้าเป็นดานิเอลไซนานีอามานดาดารีแล้วก็ฟอเรียนโบเนิร์ตนะครับส่วนฝั่งของสโลวาเกียก็จะวางสตานิสลาฟโลบอตกากองกลางตัวเก่งจากนาโปลีนะครับประสานงานกับอังเดดูดาส่วนกองหน้าเป็นดาวิดสเตเล็ก เดวิดดูลิสแล้วก็เลโอซาวเออร์นะครับก่อนเกมสโลวาเกีย ต่ออยู่ 0.5 ผมยังมองว่าสโลวาเกียศักยภาพเหนือกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของคุณภาพนักเตะยังดูดีกว่าฝั่งของลักเซมเบิร์กอยู่นะครับแม้ว่าลักเซมเบิร์กฟอร์มในบ้านเวลาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากพวกเขาเนี่ยสู้ตายแต่วันนี้ไม่น่าจะต้านทานฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของสโลวาเกียไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักเกมรุกยิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผมว่าเกมรับก็กลับมาแน่นอีกครั้งวันนี้ให้เลือกเชียร์สโลวาเกียดีกว่าครับจะบุกไปชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นนะครับหรือวันคัพรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นเกมนัดที่2ครับเป็นการเจอกันระหว่างคาชิวะเรโซเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับแข่งขันเวลา 17 นาฬิกาครับเกมแรกคาชิวะเรโซชนะมา4-1เลยนะครับไปดูในเรื่องของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเรโซเป็นรองจ่าฝูงนะครับของศึกบอลเจลีกลงเล่น28นัดอยู่53คะแนนนะครับส่วนฝั่งของทางโยมาเอฟมารินอสก็ยังอยู่ท้ายตารางครับอันดับ17ลงเล่น28นัดมีอยู่25คะแนนครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ไปดูฝั่งของคาชิวะเรโซฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับปีนี้ก็ลุ้นแชมป์เจลีกอย่างเต็มตัว5เกมหลังสุดชนะไป4แล้วก็ แพ้เกมเดียวล่าสุดก็เอาชนะโยมาเอฟมารินอสมา 4-1 นะครับส่วนมารินอสผลงาน5เกมหลังสุดก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับชนะเกมเดียวแล้วก็เสมอ1นัดที่เหลือ3นัดแพ้นะครับเกมล่าสุดก็แพ้เรโซไปถึง4-1นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งของคาชิวะเรโซที่ชนะไป4ครั้งแล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดก็ชนะมา 4-1 นั่นเองครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับคาชิวะเรโซก็จะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับมียูโตะ ยามาดะรวมไปถึงมาซาอิอิวาตะแล้วก็โยชิโอะโคอิซูบินะครับปั้นเกมให้กองหน้าตัวเป้าอย่างยูซุเกะเซกาวะนะครับส่วนมารินอสก็จะวางโคตะวาตานาเบะแล้วก็จุนอามาโนะปั้นเกมในแดนกลางนะครับส่วน3ตัวรุกเป็นจอห์นโอไนวูดินเดวิดแล้วก็เคนตะอินุเอะนะครับก่อนเกมคาชิวะเรโซต่ออยู่ 0.5 แล้วก็คือครบลูกผมยังมองว่าเกมแรกเนี่ยเรโซชนะไปเยอะแล้วนะครับถึง4-1ดังนั้นผมว่าวันนี้ก็น่าจะมีการผ่อนเกมอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับมารินอสเล่นในบ้านฟอร์มในช่วงหลังห่วยก็จริงแต่เวลาเฝ้ารังเจอใครก็ตามในรายการไหนก็ตามพวกเขาสู้เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้โยโกมาเอฟมารินอสยื้อไหวครับจะเสมอกับทางคาชิวะเรโซไปด้วยสกอร์ 1-1 วันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โยโกมาเอฟมารินอสพร้อมกับมองไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นเกมคู่ระหว่างคาวาซากิฟอนตาเล่เจออุระวะเรดไดมอนด์แข่งขันเวลา 17 นาฬิกาเกมแรกเสมอกันมา1-1นะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่สูสีมากๆเพราะอันดับใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคาวาซากิฟอนตาเล่อยู่อันดับ8นะครับมีอยู่45คะแนนจาก28นัดส่วนอุระวะอยู่อันดับ7นะครับ28นัดมีอยู่47คะแนนไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของคาวาซากิฟอนตาเร่5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้เกมเดียวล่าสุดก็เสมอกับอุระวะเรดไดมอนด์ส่วนฝั่งของอุระวะเรดไดมอนด์ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2แพ้2แล้วก็เสมอ1ก็คือเกมที่เสมอฟอนตาเล่ในเกมล่าสุดนะครับ ส่วนเจอกัน 5 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะ 1 ครั้งนะครับส่วนที่เหลือ 4 ครั้งเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะครับก็มีเสมอ 1-1 3 นัดแล้วก็เสมอ 2-2 อีก 1 นัดเกมล่าสุดก็เสมอกัน 1-1 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆโดยในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งคู่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็น่าจะยึดตัวผู้เล่นชุดเดิมโดยมีเคนโตะทาจิบานาดะรวมไปถึงโชคาวาฮาระนะครับคอยปั้นเกมส่วน3ตัวรุกเป็นมาซินโยยาสุโตะวากิสกะแล้วก็โชมะคันดะนะครับส่วนอุระวะเลดไดมอนด์เนี่ยก็จะมีไคชิบะโตะแล้วก็โชยะนากาจิมะปั้นเกมให้บรรดา3ตัวรุกอย่างเทียโกซันตาน่าเกนกิฮารากุชิแล้วก็ โทโมอากิโอคุโบะนะครับในการไล่ล่าตาข่ายนะครับก่อนเกมฟอนตาเร่ต่ออยู่ 0.25 และ 0.5 ผมจะมองว่าสไตล์ของเกมคู่นะบ้านใครบ้านมันนะครับไม่ว่าเกมที่ผ่านๆมาเนี่ยโดยเฉพาะ3เกมหลังสุดจะจบด้วยการเสมอแต่วันนี้ผมว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ผมว่าฟุตบอลถ้วยนัดต่อนัดเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความเก๋าประสบการณ์แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมยังมองว่าการเล่นในบ้านพวกเขาถือว่าเป็นจุดแข็งอยู่แล้วครับส่วนอุระเรดไดมอนด์แม้จะมาเยือนด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์แต่เมื่อวัดกันเกมยาวๆผมยังมองว่าฟอนตาเล่ยังดูดีกว่าเก๋ากว่าแล้วก็อาวุธหลากหลายแล้วก็ตัวจี๊ดจ๊าดสามารถเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับดังนั้นมองว่าวันนี้คาวาซากิฟอนตาเล่น่าจะเบียดเอาชนะทาง อุระวะเรดไดมอนด์ไปแบบเฉียดฉิวด้วยสกอร์ 2-1 ให้เลือกเชียร์ฟอนตาเล่พร้อมสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างวิสเซลโกเบเจอโยโกฮาม่า FC แข่งขันเวลา 17 นาฬิกาครับเกมแรกเป็นโยโกฮาม่า FC ที่ชนะมา2-0แบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับไปดู ผลงานบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับฝั่งของเจ้าบ้านโกเบอยู่อันดับ3นะครับ29นัดมี53คะแนนส่วนฝั่งของโยโกฮาม่า FC อยู่รองบ๊วยนะครับอันดับ19 28นัดมีอยู่23คะแนนแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟุตบอลถ้วยของโยโกฮาม่า FC ในซีซั่นนี้ทำได้ดีจริงๆครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมไปเริ่มกันที่วิสเซลโกเบ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป2เสมอ2นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับก็คือการแพ้ให้กับโยโกฮาม่า FC มา 2-0 ในเกมล่าสุดแบบพลิกล็อกนี่แหละครับส่วนฝั่งของโยโกฮาม่า FC ผลงาน5เกมหลังสุดนี้ชนะไป2นัดนะครับเสมอเกมเดียวแล้วก็แพ้ไป2นัดเกมล่าสุดก็เอาชนะทางวิโซโกเบไป2-0นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในฟุตบอลถ้วยนี่ยอดเยี่ยมแต่ฟุตบอลลีกนี่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสำหรับทางโยโกฮาม่า FC สถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นวิโซโกเบนะครับที่ชนะได้เกมเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นทางโยโกฮาม่า FC ที่ชนะไปถึง4ครั้งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเกมล่าสุดก็ชนะไป 2-0 นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดวัดกันคุณภาพปอต่อปอต้องบอกว่าโกเบเนี่ยเหนือกว่าแต่ก็ไม่แน่เชื่อว่าเจอโยโกฮาม่า FC ทีไรเดียวมักจะมีผลงานที่ค่อนข้างสูสีกันเสมอนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับฝั่งของวิโซโกเบเนี่ยก็ น่าจะยึดผู้เล่นตัวหลักๆถ้าจะปรับก็ปรับเล็กๆน้อยๆนะครับโดยมีคริสมันนะครับก็กลางซัมบ้าเด็ดปั้นเกมกับเคเครุยามากุจินะครับรวมไปถึงฮารุยะอิเดะนะครับที่คอยปั้นเกมในแดนกลางนะครับส่วน3ตัวรุกเป็นชอนพลัติกครับเอริกแล้วก็เรนโคมัตสูนะครับคอยไล่ล่าตาข่ายครับ ส่วนฝั่งของโยโกโฮม่า FC เนี่ยพวกเขาก็จะมีโคกิ คูมาคุระรวมไปถึงฮินาตะโอกุระนะครับที่จะคอยปั้นเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกก็จะหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับมีชาเปาโลโชอิโตะแล้วก็โซโลมอนซากุรากาวะนะครับคอยยืนเป็นหอกตัวเป้าคอยไล่ล่าตาข่ายครับก่อนเกมวิโซโกเบต่อ1ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าวิโซโกเบฟอร์มในบ้านค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผมมองว่าวันนี้พวกเขาก็ต้องเรียกศักดิ์ศรีกลับมานะครับแล้วก็น่าจะมีการปรับแล้วก็ใช้ผู้เล่นตัวหลากหลายคนเนี่ยกลับมาสู่ทีมในเกมนัดนี้ด้วยนะครับส่วนโยโกฮาม่า FC อย่างที่บอกไปนะครับฟอร์มการเล่นในรายการนี้ลูวันครับพวกเขาทำผลงานได้ดีแต่สิ่งสำคัญก็คือพวกเขาเก่งในบ้านครับเวลาออกไปเยือนทีไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยชนะสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นผมมองว่าวิสโกเบเป็นทีมที่เล่นในบ้านอย่างแข็งแกร่งดุดันอยู่แล้วนะครับวันนี้ด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่2ประตูพวกเขาน่าจะกลับมาฮึดสู้อีกครั้งนะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเขามีดีพอครับในเรื่องศักยภาพตัวผู้เล่นปอนต่อปอนดีอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของฟอร์มในบ้านค่อนข้างไว้ใจได้วันนี้วิสโกเบน่าจะมีดีพอเฉือนเอาชนะทางโยมา FC ไป2-1ครับให้เลือกเชียร์โกเบพร้อมกับสกอร์สูงครับ ไปสรุปทั้ง9คู่กันอีกครั้งนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปเกมระหว่างลิทัวเนียเจอเนเธอร์แลนด์เวลา 4:59 น.นะครับก่อนเกมเนเธอร์แลนด์ต่อ2ลูกครึ่งนะครับให้เลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์ชนะ 4-1 พร้อมสกอร์สูงเลยครับส่วนเกมระหว่างตุรกีเจอสเปนเวลา 1:45 น.ก่อนเกมสเปนต่อครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์สเปนชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับเกมระหว่างเบลเยียมกับคาซัคสถานเวลา 1:45 น.ก่อนเกมเบลเยียมต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับให้เลือกเชียร์เบลเยียมชนะ 4-0 พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างเยอรมันเจอไอร์แลนด์เหนือเวลา 1:45 น.ก่อนเกมเยอรมันต่อ2ลูกครึ่งนะครับให้เลือกเชียร์เยอรมันชนะ 3-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างโปแลนด์กับฟินแลนด์นะครับเวลา 1:45 น.ก่อนเกมโปแลนด์ต่อครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์โปแลนด์ชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงนะครับคู่ระหว่างลักเซมเบิร์กเจอสโลวาเกียเวลา 1:45 น.ก่อนเกมสโลวาเกียต่อ 0.5 ให้เลือกเชียร์สโลวาเกียชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับฟุตบอลลูวันคัพฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2คาชิวะเรโซกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเวลา 17 นาฬิกาก่อนเกมคาชิวะเรโซต่อ 0.5 แล้วก็คือครบลูกให้เลือกรองไปที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างคาวาซากิฟอนตาเล่เจออุระวะเรดไดมอนด์เวลา 17 นาฬิกานะครับก่อนเกมฟอนตาเล่ต่อ 0.25 และ 0.5 ให้เลือกเชียร์คาวาซากิฟอนตาเล่ชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงส่วนเกมคู่สุดท้ายวิสโกเบเจอโยโกฮาม่า FC เวลา 17 นาฬิกานะครับ ก่อนเกมวิสเซลโกเบต่อ1ลูกแล้วก็คือลูกให้เลือกเชียร์วิสเซลโกเบชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงนะครับส่วนตัวเน้นตัวชัวร์สำหรับค่ำคืนวันนี้ให้เลือกไปที่เกมระหว่างตุรกีกับสเปนเวลา 1:45 นาทีนะครับก่อนเกมสเปนต่อครึ่งครบลูกให้เลือกเชียร์สเปนชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงเป็นตัวเน้นตัวชัวร์สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลที่นำมาฝากกันนะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ย้ำอีกทีครับให้ตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้คว่ำในบินเดียวเราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันครับได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเพียบเลยนะครับย้ำอีกทีหากใครชอบข้อมูลฟุตบอลของเราแบบนี้ก็สามารถกดติดตามช่องทางพวกเราแล้วก็หากใครต้องการข้อมูลฟุตบอลเพิ่มเติมในเกมคู่อื่นๆนะครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับถ้าชอบก็ลุยถ้าเห็นต่างก็สวนไม่ว่ากันแต่อย่างใดครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับย้ำอีกทีฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มช่องทางพวกเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ